สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับชมเป็นภาพบรรยากาศการฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำมะโรงนะคะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภายในนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ โดยหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นการช่วยชั่งน้ำหนักวัดความดันนะคะ แล้วก็จะเป็นการหา Family Folder นะคะ ต่อมาในภาพนะคะ จะเป็นภาพการที่เรานะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็การตรวจ เอช พี วี นะคะ แก่ชาวบ้านที่มาค่ะ และเมื่อเราว่างนะคะ และไม่มีคนไข้นะคะ เราก็จะมาจดบันทึกสิ่งที่เราทำลงไปในแต่ละวันค่ะ ต่อมาจะเป็นการที่เราไปดูพี่ทำหัตถการเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแผนการดูแลสุขภาพเคสตัวอย่างนะคะ โดยเคสตัวอย่างของเรานะคะ ก็คือคุณยายของเรานั่นเองค่ะ คุณยายของเรานะคะ มีความต้องการที่จะควบคุมค่า บี เอ็ม ไอ ให้มีค่าเท่าเดิมนะคะ เนื่องจาก บี เอ็ม ไอ ของคุณยายของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สมส่วนแล้วนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการคัดกรองภาวะสุขภาพของคุณยายให้คุณยายทราบภาวะสุขภาพของตนเองก่อนนะคะ และนี่คือภาวะสุขภาพของคุณยายณปัจจุบันนะคะ ต่อมาเราจะจะทำแผนการดูแลสุขภาพของคุณยายนะคะ เป็นดังรูปเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรมที่เราจัดให้คุณยายเพื่อที่จะควบคุมค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ โดยจะให้คุณยายนะคะเดินเป็นประจำทุกเย็นนะคะ เป็นระยะทาง สาม กิโลเมตรทุกๆวันค่ะ เราก็จะแนะนำเมนูอาหารเพื่อควบคุมค่า บี เอ็ม ไอ ของคุณยายนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติที่เท่าเดิมนะคะ โดยเราจะแนะนำอาหารให้คุณยายนะคะ ในทุกๆวันค่ะว่าวันนี้จะควรประกอบอาหารประเภทไหน เพื่อที่จะควบคุมค่า บี เอ็ม ไอ ของคุณยายค่ะ